นี่คือความภูมิใจที่สุดที่ว่าเราปกป้องคนในครอบครัวพี่น้อง คนในตำบลของเราให้ปลอดภัยได้
ผู้สูงอายุได้มีความเพลิดเพลินนะครับไม่เงียบเหงา ได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่านะครับ ได้รู้ว่าเรายังมีคนที่ คอยดูแลคอยห่วงใยพวกผู้สูงอายุอยู่นะครับ
คนที่ได้ผลประโยชน์มากที่สุดก็คือชาวบ้านค่ะ ภูมิใจมากค่ะกับสำหรับการทำงานสำหรับการได้มาเป็นอสม.การได้มาเป็นผู้ช่วยเฮลท์โค้ชเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้ทำงานร่วมกับรพ.สต.ดีใจที่สุดเพราะว่ายังไงเราก็อยู่ในพื้นที่
ก็ภูมิใจที่ได้ช่วยเหมือนว่าคนในหมู่บ้านเราเองก็คือญาติมิตรเราต่างเพนได้มีสุขภาพที่ดีปราศจากโรค คือก็ปลอดก็ไม่ปลอดเลยแต่ก็คือลดน้อยลงและก็มีสุขภาพที่ดีแข็งแรงค่ะจะได้ ได้นานๆกับเราอะค่ะ
ซึ่งก็อยากให้ผู้ป่วยทุกคนนั้นเห็นค่าความที่ว่าอนามัยเข้าไปถึงชาวบ้านเหมือนเราไม่นึกว่าเขาจะมา ใส่ใจเรื่องพันนี้กับ ในที่ว่าเราเป็นชาวบ้านแต่เขาใส่ใจเราโดยที่ว่า เจ้าหน้าที่ไปหาเราถึงบ้านเราก็ต้องคิดว่าเขามาหาเราได้เราก็ต้องไปหาเขาได้เหมือนกันโดยตัวเราเอง
สิ่งที่ภาคภูมิใจก็คือได้ปฏิบัติหน้าที่เต็มศักยภาพ เต็มความสามารถ และก็ตามความฝันที่ตัวเองฝันไว้ว่าจะปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุด เพื่อให้พี่น้องประชาชนมีความสุขและสุขภาพดีค่ะ
วันนี้นะครับผมได้มาเยี่ยมที่รพสต.อรัญคามวารี ซึ่งเป็นรพสต.ที่เป็นตัวแทนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเข้าประกวดรพสต.ดีเด่นของเขตสุขภาพที่ 11 ของภาคและของประเทศ ตรงนี้นะครับเรามีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะครับในส่วนของรพสต.อรัญคามวารีนั้น ตั้งแต่ท่านผู้อำนวยการตั้งแต่พี่พรรัตน์และก็เจ้าหน้าที่ทุกคนของที่นี่มีความรู้ความสามารถเหมาะสมสำหรับการเป็นรพสต.ในดวงใจของคนอรัญคามวารี ที่นี่แหละครับเราจะช่วยกันในภาพจังหวัดช่วยกันในภาพอำเภอช่วยกันในการสร้างเครือข่ายของรพสต.ที่นี่อยากเห็นรพสต.อรัญคามวารีเป็นรพสต.ต้นแบบของสุราษฎร์ธานีและเชื่อมั่นนะครับว่าภายใต้การนำของพี่พรรัตน์และทีมงานรพสต.อรัญคามวารีทุกๆคนทีมงานสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเคียนซาทีมงานโรงพยาบาลเคียนซาเราจะเป็นต้นแบบของรพสต.ทั้งจังหวัดสุราษฎร์ธานีและของประเทศให้ได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับที่ต้องชื่นชมเลยคือหัวจิตหัวใจของท่านผอ.รพ.สต.คือพี่พรรัตน์ของเราที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจตั้งแต่บรรจุราชการของกระทรวงสาธารณสุขปี 2525 เป็นต้นมาจนถึงวันนี้และ 30 กันยายนนี้ท่านก็จะเกษียณอายุ อย่างน้อยเป็นการสร้างคุณค่าของชีวิตราชการของคนคนหนึ่งของกระทรวงสาธารณสุขที่เป็นต้นแบบที่เป็นครูที่เป็นอาจารย์ให้กับน้องๆทุกคน และเชื่อมั่นนะครับน้องๆทุกคนที่อยู่ที่นี่น้องๆทุกคนที่ได้รู้จักน้องๆทุกคนที่จะได้เห็นก็จะได้เอาแบบอย่างของพี่พรรัตน์ในการที่จะสานพลังสร้างงานสาธารณสุขและที่นี่คืออรัญคามวารีรพ.สต.หนึ่งในดวงใจของคนสุราษฎร์ธานีครับ